พี่ชายก็มีอะแต่ว่าถ้าเกิดตัวเองได้คล้องเองเราเองคงจะดีมั้งถ้าเกิดพี่ของพี่ชายอะก็คงจะต้องขอเงินจากพี่ชายแหละถ้าพี่ชายมีใช่ไหม ก็เลย ก็เลย ไปมั่งเลยไปที่เดิมอะไปเหมือนกันเลยอะไปถึงก็ไป เอาปลาไปดักเบ็ดน่ะ ไปดักเบ็ด ก็ทำเหมือนกันเลยอะแล้วก็ เห็นผีกอง ผีกองกอยก็มากินน่ะก็มากินอาหารผีกองกอยมันก็มากินอย่างที่ทุกที่อะที่มีปลาที่มีดักเบ็ดน่ะผีกองกอยมันกินปลาไงมันไม่ได้กินของสกปรกอะไรนะกินปลาผีกองกอยจะขโมยแต่ปลาน่ะ ก็ <chuckles> ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละไปสู้กับผีกองกอย แล้วก็ตัวเองก็ไม่สู้จริงอะ <chuckles> เพราะว่าทำแกล้งสู้ไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่าตัวเองรู้ว่าเดี๋ยวต้องโดนจับไปแล้วก็ไปอยู่ในถ้ำอะไรเงี้ยก็จับไป ก็ไป โดนจับไปเหมือนกันผีกองกอยมันก็จับไปมันชอบผู้ชายมันก็จับไป ก็เข้าไปไว้ในถ้ำก็ไปเป็นสามีของไอ้ผีกองกอยเนี่ยแหละ แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดดำเนินการเหมือนกันหมดมีลูกมีอะไรใช่ไหมมีลูกคนหนึ่งผีกองกอยนี่ <chuckles> ผัวคนลูกคนหนึ่งเนาะ <chuckles> เออ ก็มีลูกคนหนึ่งแล้วก็ อยู่ไปอยู่ไปก็ ลูกก็ ไปพลิก เหมือนกันนะบอกมันก็คือดำเนินเรื่องเหมือนกันน่ะ ไปพลิกไอ้หินก้อนหินน่ะมันคือเด็กมันก็จะเหมือนกันหมดนะความไร้เดียงสานะไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่ามันเป็นเด็กที่เกิดมาเงี้ย ก็ไปพลิกหินก็เปิดได้นี่ก็เปิดให้พ่อหนีไปไอ้นี่ก็หนีมาหนีมาแล้วก็วิ่งแกล้งวิ่งแกล้งทำเป็นวิ่งหนีอ่ะวิ่งหนีวิ่งหนีเพื่อให้ไอ้นี่ตามไอ้นี่ก็ตามไอ้นี่มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันรู้มาแผนอะไรมาผีกองกอยก็ไม่รู้หรอก ว่าเป็นแผนเป็นอะไรของไอ้นี่เพื่อจะมา อยากจะได้พรอะไรเงี้ย เผอิญ ก็วิ่งหนีไปวิ่ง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 หนีไป ก็แกล้งทำเป็นล้มอ่ะ ผีกองกอยก็วิ่งตามมาทันตามมาทันก็แกล้งตายอ่ะพอล้มปั๊บก็แกล้งทำเป็นตายอ่ะ เพื่อจะให้ผีกองกอยมาจี้เอวไงก็จะได้เป็นแบบนั้นจะได้พรไงพอจี้เอวปั๊บเนี่ยก็จะได้พรใช่ไหม ได้พรก็จะขออะไรอย่างเงี้ยตัวเองก็อยากได้ระฆังวิเศษน่ะ เผอิญ ผีกองกอยมาถึงผีกองกอยก็มา คือไอ้นี่ก็ทำแกล้งตายผีกองกอยก็วนรอบรอบมาเหมือนกับเมื่อไอ้ครั้งที่แล้วที่พี่ชายอ่ะก็วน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 รอบรอบวน วนไปวนมาก็ ตายนี่หว่า ก็คิดว่าตายอะคิดว่านี่ตายแล้วก็เอามือจี้เอว จี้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  ไอ้นี่ก็หัวเราะใหญ่เลยนี่ไม่นี่ได้ไม่มีความอดทนคนเราเนี่ยบ้าส่วนมากจะบ้าจี้ใช่ไหมอย่างเรานะใครจี้เราก็หัวเราะใช่ไหมเราก็ยิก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 อะไรเงี้ยแต่คนพี่ชายเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ สติดีอะแล้วเขาไม่บ้าจี้อะไรอย่างงี้เขาก็รอดได้ ผีกองกอยก็นึกว่าตายเขาให้พรวิเศษว่าตายแล้วเนี่ยร้องไห้เนี่ยเดี๋ยวจะให้พรไว้ ว่า อยากได้อะไรก็ให้ระฆังวิเศษไปอันหนึ่งถ้าอยากได้อะไรก็ตีระฆังแล้วก็พูดมาเลยนะให้ข้อเดียวนะ อันนั้นก็อยากได้เงินก็ได้เงินเยอะเลยแต่ไอ้นี่ไอ้น้องก็อยากได้ก็ คือจะขอพี่ชายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเองอยากได้ของเป็นของตัวเองไงคือไม่อยากขอใครไงก็มาทำเองทำพิธีเองเผอิญตัวเองโดนจี้เอวอ่ะผีกองกอยมันจี้เอวแล้วตัวเองก็ขำอ่ะขำอ่ะขำหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเห็นไหม ก็เลยผีกองกอยก็เลยรู้ว่าตัวเองไม่ได้ ตายจริงอะไรเงี้ยก็เลยควักชะควักนั่นน่ะฆ่าซะเลยอะไรเงี้ย ว่าควักไส้ควักอะไรซะเลยเนี่ย ควักไส้ควักตับควักไตเลยปกติ มันจะกินแต่ปลาไงแต่นี่มันโกรธไง ก็เลยไม่ได้พรอะไรเนี่ย ก็ตายฟรีก็เนี่ยคือ เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยโลภมากอะโลภมากอะคือตัวเองก็อาศัยกับพี่ก็ได้ใช่ไหมโลภมากไงเห็นไหม มาแบบต้องการเงินต้องการของพิเศษเหมือนเขาไงคือคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไงอันนี้ต้องทำเหมือนเขาเลยไง คืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันก็ดีอันนี้มันไม่ใช่ธรรมชาติใช่ไหม นี่แหละ <laughs> ผีกองกอย <chuckles> ผีกองกอยกินปลา <chuckles> เล่าให้ฟังนะผีกองกอยจะกินปลา